วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบสาม ปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูและลืมกดติดตามให้กับ CZK Gamer ด้วยนะครับ
เอาละครับผมสวีดัสสวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง CZK Gamer กันนะครับผมวันนี้ผมเบิร์ส CZK Gamer ก็จะมาสอนผู้เล่นใหม่ทุกคนผมวิธีเวลาเข้าเกม DayZ นะทุกคนบางทีผมว่าเฮ้ยผู้เล่นใหม่บางคนก็ไม่รู้ว่าวิธีการเข้าเกม หรือว่าหาเซิร์ฟเวอร์หรือว่าหาเกมยังไงทุกคนเซิร์ฟเวอร์ไหนที่ต้องการอะไรยังไงก็วันนี้ครับเดี๋ยวผมเบิร์ด CZK ก็จะมาสอนผู้เล่นใหม่ทุกคนเวลาจะหาเกมนะเวลาเซิร์ฟเวอร์ทุกคนนะก่อนอื่นครับผมเราต้องมีตัว DayZ ก่อนครับผมก็เปิดไปที่ตัว DayZ ขึ้นมาครับจะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้ทุกคนเนาะมาอันแรกครับทุกคนเป็นหน้า Favorite ที่เรากดดอกจันหรือกดดาวไว้ครับก็จะเป็นเกมที่เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นประจำเนาะแล้วก็อันต่อมาครับเป็น Recent ครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราเคยเล่นมาก่อนไม่จำค่าไว้ทุกคนแล้วก็ friend ครับ friend นี้คือถ้าเรามีเพื่อนและเพื่อนเราเล่น DayZ อยู่มันก็จะขึ้นมาว่าเพื่อนคนนี้เล่นเซิร์ฟไหนอยู่ครับทุกคน ส่วนนี้เป็น Official ทุกคน Official คือเป็นเซิร์ฟของทาง DayZ เองนะผมที่สามารถเขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เราเล่นทุกคนเป็น hosting ของ DayZ ครับทุกตัวละครของเกมในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับจะไปได้ทุกเซิร์ฟเวอร์ทุกคน สมมติคุณเล่นเซิร์ฟเวอร์ เอส จี ห้าสามห้าสาม อยู่ คุณก็สามารถไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ เอส จี ห้าสามสองศูนย์ ได้โดยที่ตัวละครของคุณเนี่ยจะตามไปด้วยครับผม แต่ในการเกิดครับผมมันก็จะ random ไปปกติครับ จะเกิดในจุดริมทะเลก็ได้ครับผมแล้วแต่แล้วแต่ที่มันจะตามเกิดไปทุกคน ส่วน Community ก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผู้เล่นเลือกเปิดเซิร์ฟเวอร์เองครับทุกคน ก็โดยการเช่า hosting ต่างๆ แล้วก็เปิดเองครับ โดยมีทั้งประเทศไทยเองเอยหรือว่าแถบเพื่อนบ้านเองเอยคือโดยดูจาก ping ของเราทุกคน ถ้ายิ่ง ping น้อยๆเนี่ยก็โอเค เราเดาได้ว่าคือเซิร์ฟเวอร์เนี่ย hosting เนี่ยอยู่ใกล้ๆบริเวณเราโอเคครับส่วน LAN ครับ LAN นี่คือเป็นกรณีที่คือเราเซตตั้ง setting กันเองว่าเฮ้ยเราเล่นกับเพื่อนได้ อันนี้มาประมาณคือมุมซ้ายมือครับทุกคนอันนี้เป็นข่าวสารของตัว DayZ ครับผม อันนี้ครับเป็นพารามิเตอร์คืออันนี้ผมบอกเลยครับ เวลาคนเล่นใหม่หลายๆคนบางทีเข้าไปครับ เล่นเซิร์ฟเวอร์ของไทยเองเอยหรือของอื่นเลยถ้าเราไม่ได้ตั้งชื่อตัวเกมทุกคนของตัวละครเรามันจะขึ้นไปว่า survival เนาะมาบางทีคือเข้ามาที่ parameter ครับผมแล้วมาที่ all parameter ครับผมแล้วก็ติ๊กครับติ๊กถูกตรงนี้ครับ profile name นะแล้วก็พิมพ์เลยครับผมว่าเราต้องการใส่ชื่อว่าอะไร มันก็จะตัวเนี้ยมันก็จำไว้ตลอดค่าตลอดเลยทุกคนนะครับผมมาตัวนี้เป็น mod ครับทุกคน mod ในที่นี้คือ mod ของตัวเกมเราทุกคนของตัว ที่เรามี DayZ ครับว่าเราเคยเข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนไปบ้างครับ สมมุติถ้าเราเข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนที่เราเข้าประจำเนี่ย mod ตัวเนี้ยมันก็ติ๊กค่าของที่เราเข้าไว้อยู่ทุกคนนะครับผม อันนี้เป็นสามารถเรากด delete mod ได้ หรือว่าจะกด repair ได้ทุกคน repair คือกลับไปที่ mod ตัวนี้นะครับผม กดเครื่องหมายลูกศรลงมาครับ แล้วกดตัวดอกจันจุดจุดสามอันครับ แล้วเครื่องเข้ามา repair ครับตรงนี้ กรณีที่ว่าเฮ้ย mod ตัวเนี้ยเหมือนว่าบางเกมบางช่วงเราเล่นอยู่เนี่ยจะมีขึ้นว่าอัปเดต mod แล้วเกมจะเด้งหลุดใช่ไหมแล้วก็มาอัปเดต mod ตรงนี้ทุกคน ก็ Battle Eye ครับ Battle Eye นี่คือเป็นตัว เช็คของตัวโปรแกรมเรียกว่าโกงเนาะ anti cheat หรือว่าโปรแกรมจับตรวจพวกใครใช้โปรแกรมโกงเนาะอันนี้เราก็ต้องติ๊กอยู่แล้วทุกคน ดี แอล ซี อันนี้คือเป็นการบอกว่าเราได้ซื้อ ดี แอล ซี หรือยัง ถ้าซื้อได้ไหมผมเนี่ยจะเป็นของ owner เห็นไหมครับผมอ่าตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของตัวเห็นไหมครับแลนเองนะครับเนาะในหน้านี้ก็ไม่น่ามีทุกคนมาเดี๋ยวมาดูอีกโปรแกรมหนึ่งครับเวลาคนเล่นของ DayZ บางคนหาเซิร์ฟไม่เจอจาก community หา search search ยังไงก็ไม่เจอทุกคนมามาดูนี่คนคือเป็นหน้าเว็บไซต์ของตัว DZSA Launcher ทุกคนก็คือเป็นตัวหาตัว Launcher อีกทีทุกคนคือตัวนี้ครับค่อนข้างที่จะหาเร็วหาไวครับกรณีที่เราไม่เจอเซิร์ฟเวอร์ในตัว launch ของ DayZ เองเลยครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ทุกคนก็ไปโหลดเอากันเนาะพอโหลดมาปุ๊บครับจะได้เป็นตัวหน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้ทุกคน หน้าตัวนี้ครับเห็นตัวนี้ครับกดเข้าไปเลยทุกคน มันจะขึ้นเป็นตัวหน้า ตัว DZSA Launcher ทุกคนเห็นไหมครับตัวหน้านี้แป๊บนึงครับรอสักครู่ครับนะครับเราก็พิมพ์นะครับผมต้องการจะ เล่นนะครับพิมพ์ Thailand ทุกคนพิมพ์นะครับผม จี เอช เอ ไอ เห็นไหมครับอ่ะจะเจอทุกคนครับมีครับ Land of the Mist ครับผมอันนี้เป็นเซิร์ฟบาร์นอฟทุกคนนะ map บาร์นอฟอันนี้เห็นไหมครับคนมันบอกแล้วครับออฟไลน์อยู่ ping เท่าไหร่ครับจำนวนคนเล่นเท่าไหร่ ใช้ map อะไรอยู่เนี่ยทุกครับผมนะแล้วก็เข้าไปดูครับกดตัวตัวสามเหลี่ยมนี้ครับผมนะครับจะมี info ของตัวเซิร์ฟครับจะมีครับจะมีบอกว่าใช้ mod อะไรบ้างทุกคนเห็นไหมครับผม อ่าอันนี้เป็นตัว Launcher เวลาที่เราหาตัวเซิร์ฟเวอร์ไม่เจอในตัวของ DayZ เองครับทุกคนอ่ะมีครับ มีใครสงสัยอะไรไหมพิมพ์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยผมก็พิมพ์คอมเมนต์มาครับเฮ้ย DayZ มีอะไรที่สงสัยอยู่ก็สามารถพิมพ์ได้ผมไงวันนี้คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ CZK Gamer ด้วยผมและพบใหม่ผมคลิปหน้าผม See you again ในคลิปครับสวัสดีครับ